วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระวัดพลับนั่นเองนะคะเห็นใบเล็กๆแบบนี้ก็คือเรียกได้ว่าจิ๋วมากนะคะ แล้วก็อาจจะใส่รุ่นอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองวัดขนาดกันเลยนะคะ นี่นะคะ มาเริ่มกันเลย พอดีว่ามีพี่ท่านหนึ่งนะคะ เขาติดตามน่าจะจาก YouTube นะคะ แล้วก็ส่งรูปภาพมาให้นะคะ ว่าเรารับซื้อไหม แล้วก็พี่เขาก็มาแบ่งปันให้ที่หน้าร้านนะคะ ต้องขอบคุณพี่ท่านนี้มากๆเลยนะคะ ก็ครบทั้งกรอบแล้วก็ตลับเลยทั้งกรอบแล้วก็ตลับเลยนั่นเองนะคะ ก็มาชมกันเลยดีกว่านะคะ เป็นใบจิ๋วๆงานดูโบราณโบราณแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกซุ้มแบบเต็มๆเลยนะ เห็นใบจิ๋วแบบนี้แต่ยกซุ้มจัดเต็มนะคะ ทั้งบนแล้วก็ล่างเลยทีเดียว นี่ค่ะ นี่ คือดูแบบอายุของตลับเนี่ยน่าจะแบบเก่าแก่แล้วนะคะ เพราะว่างานดูวินเทจวินเทจสีของทองต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ แกะลายก็ลึกชัดนะคะ นี่ด้านล่างก็เดือยน้องยังอยู่ครบนะคะ เดือยของน้องตลับยังอยู่ครบ เปิดปิดได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ด้านข้างก็ปิดสนิทดีทั้งสองข้างนะคะ ลายคล้ายกันทั้งสองด้านเลย นี่แล้วก็มีเส้นขอบด้านข้างใกล้ๆด้านขอบด้วย นี่ อุ๊ยมันไม่โฟกัสความสวย คือมันมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะคะพอเป็นตลับที่ว่าอาจจะแบบอายุการใช้งานอาจจะเยอะแล้ว แต่ว่ามันดูวินเทจไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของตลับมือสองนะคะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็เป็นนี่เลยนะคะ เป็นลายแกะลายลึกๆนี่นะคะ มองไกลๆชัดเจน นี่ เป็นลายที่ยูนิค อีกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้ไทยจ๋านะคะ คือพี่ท่านนี้นะคะเขาใส่วัดพลับมานะคะ เป็นพระวัดพลับมาก็พอดีเลยสวยงามรองยางขึ้นหน้าพลาสติก นะคะ ก็ สวย แล้วเป็นตลับใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยเข้ามาแล้วห่วงเนี่ยอาจจะมีรอยใช้บ้างตามปกตินะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติลูกค้าบอกอยากเปลี่ยนห่วงทีมฐิติก็เปลี่ยนให้ได้เช่นกันนะคะ ก็ นี่ คือเพราะว่าเวลาเราขายตลับเนี่ยเราชั่งตามน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยอยากได้ถ้าสมมุติว่ามีห่วงแบบอยากเปลี่ยนห่วงอะไรต่างๆนะคะ สามารถทำให้ได้นะคะ นี่เพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะขายเหมือนตลับสภาพเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าอยากชุบหรืออยากล้างอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปทำได้นะคะ เพราะว่าอย่างคินฐิติเวลาซื้อตลับมาอย่างเงี้ยที่เราทำเลยนะคะ ก็จะมีแค่ล้างน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็มันใช้พวกน้ำยาล้างจานเฉยๆนะคะ เพื่อทำความสะอาดพวกคราบเหงื่อคราบขี้ไคลต่างๆในการใช้นะคะ ก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ชุบเราก็ขายสภาพเดิมๆเพราะว่าคิดว่าเป็นเหมือนเสน่ห์ของตลับมือสองนะคะ นี่ สวย พอสีทองเวลาทองดีๆนะคะ ยิ่งใช้ใบสีทองมันจะแบบมีเสน่ห์มากๆนะคะ อย่างใบนี้นะคะ ใบเล็กจิ๋วแบบนี้ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ย 8.53 กรัมกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกได้ว่ายังไม่ถึง 10 เนอะก็โอเค แล้วก็ขนาดนะคะ ขนาดหน้าจอความกว้างของหน้าจอนะคะ เดี๋ยวหนูวัดก่อนหนูมองไม่เห็น อยู่ที่1จุดเดี๋ยวก่อนนะคะ 1.2 เซนนะคะ ความกว้างหน้าจอ แล้วก็ความสูงของหน้าจออยู่ที่ 1.8 เซนนะคะ 1.8 เซนนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ความกว้างของด้านในเนี่ยจะอยู่ที่ 1.6 เซน แล้วก็ความสูงด้านใน 2.2 เซนนั่นเองนะคะ ก็ท่านไหนสนใจตลับทองใบนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ทักไลน์ @tk666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าครบจบเรื่องทองที่ร้านตลับทองฐิตินะคะ ก็ทั้งซื้อแล้วก็ขายเลยนะคะ ตลับทองกรอบทองเศษทองนะคะ พระทองคำต่างๆนะคะ ร้านจะอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะเผื่อท่านไหนอยากมาเยี่ยมชมอยากมาลองตลับยินดีมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติด้วย TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ